I got you stuck off the realness.
Yeah. Yeah.
สวัสดีมิตรรักแฟนวิดีโอทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมบี้เคซิก BigCrazy ครับมาจากโลกอนาคตครับผม อืมเรียกร้องกันมาเยอะนะครับสำหรับอาชีพ Sage Awake นะผมเอ้ยจะบิ๊ก อัพ skill ยังไง add-on ใส่อะไรบ้างนะผมสำหรับทางด้านของ PVE และ PVP นะผมคลิปนี้เราก็จะมาอธิบายทั้งหมดนะครับผมของอาชีพ Sage นะครับว่าควรใส่ add-on แบบไหนดีอ่าทั้ง PVE และ PVP นะผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมใช้ add-on อะไรบ้างในการฟาร์มแล้วก็ในการสู้คนนะผมเราจะดูทางด้านของ PVE ก่อนแล้วกันนะผมก็เปิดกันแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะ เปิดแบบนี้เลยครับเออเป็นภาพมาเลยครับผม skill แรกครับผมจะใช้ skill ทางด้านของเดินหน้า F นะครับก็คือหอกเต็มกำลังอันนี้นะครับผมผมจะบวกทางด้านของพลังโจมตี monster ยี่สิบนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะลักษณะการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็กดเดินหน้า F ไปเลยนะครับระหว่างติด cooldown อยู่ก็สามารถปาได้อีกทีนึงนะผมก็พอเราใช้ปุ๊บจะได้พลังโจมตี สิบหก ครับ โจมตี monster ยี่สิบ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วินะครับผมก็ใช้ combo กันนะผมความสามารถของ skill แล้วก็ add-on นะครับแต่ก่อนใช้เนี่ยผมจะให้ทุกคนเนี่ยครับใครที่เล่น Sage อะไรก็แล้วแต่ให้ cancel นะครับด้วยการคลิกขวาก่อนนะครับผมก็คลิกขวาแล้วก็เดินหน้า F มันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมมันจะไปเลยครับโดยที่ไม่มีแอนิเมชันนะครับแล้วถ้าคลิกขวาเนี่ยเพิ่ม critical อีกยี่สิบด้วยนะผมโอเคครับ skill ต่อไปครับผม skill ทางด้านของ ลงคลิกซ้ายนะครับผมนี่ครับ ท่านี้จะเป็นท่าลดเกราะยี่สิบนะครับเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับผมผมก็ใส่ add-on บวกเข้าไปนะครับเป็นทางด้านของลดเกราะอีกสิบห้านะครับเท่ากับว่าสามสิบห้าเลยนะพอเราใช้ skill นี้นะครับแล้วก็เพิ่มค่าแม่นยำไปครับผมวิธีการใช้งานนะครับก็ลงคลิกซ้ายอย่างนี้ครับผม ประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับผมลดเกราะลงไปนะครับถ้าเราอยากจะ cancel animation นะผมให้เราคลิกขวาอย่างที่บอกนะทุก skill ของ Sage สามารถ cancel ด้วยคลิกขวาตลอดนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ animation ก็จะออกไวกว่าหรือเราจะใช้วิธีการ dash แล้วก็ dash ทีหนึ่งนะไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ลงคลิกซ้ายอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าก็จะเป็นการ cancel นะครับผมสำหรับท่านี้นะครับ ต่อไปครับ skill shift คลิกซ้ายครับผมจะบวกเป็นพลังป้องกันนะครับแล้วก็ฟื้นฟูทางด้านของ mana นะครับยี่สิบนะผมคือถามว่าเฮ้ยทำไมจะต้อง ใช้ skill ที่ดูด mana ด้วยคือต้องบอกงี้ครับ Sage เนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่ขี้ยาอาชีพหนึ่งเลยนะสำหรับอาชีพ meta ใหม่ๆนะผมคือหลอดฟ้าตรงเนี้ยจะไม่เพียงพอนะผมคุณจะต้องแบกยาตลอดแต่ถ้าคุณขี้เกียจที่จะแบกยานะครับให้เพิ่ม ทางด้านของดูด mana เข้าไปนะวิธีการใช้งานนะสำหรับ skill นี้ก็จะเป็น shift คลิกซ้ายนะผมอย่างนี้ครับ เห็นไหมว่าการโจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างหลายฮิตนะครับผมพอมันหลายฮิตเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกฮิตเนี่ยมันจะดูดทางด้านของหลอด mana ตลอดนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะผมท่านี้ จุดอ่อนของมันก็คือมันยืนอยู่กับที่นะผมก็เลยต้องเพิ่ม def เข้าไปนะผมมา skill ต่อไปครับ skill คุกลงทัณฑ์ครับผม Shift F นะผมท่านี้เนี่ยเป็น skill tier สามของอ่าเป็น skill tier สามของอาชีพ Sage นะครับก็ผมบวกเป็นพลังโจมตีสามสิบแล้วก็คีสามสิบเลยนะวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับก็กดแค่ Shift F นะครับผมแต่อย่าลืมผมบอกแล้วนะ cancel ทุก skill ของ Sage นะครับกดคลิกขวาก่อนนะครับนี่ครับมันจะแบบนี้ครับ ปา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  แล้วก็จะบวกกับ skill กระแสนะครับ ทางด้านของพิฆาตอาญาครับกด F ค้างนะกด F ค้าง damage ก็จะได้เพิ่มเติมนะครับ บะ บะอย่างนี้นะผมสามารถ cancel ต่อได้นะผมว่าเรา Shift F ใช่ไหม F ปึ๊บ สามารถเดินหน้า F ต่อได้นะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า เฉียบครับผม skill ต่อไป skill ลง F ครับผมท่านี้ผมจะบวกทางด้านของโจมตีเผ่ามนุษย์นะครับผมกับอัตรา cri damage นะครับอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหาย critical นะผมถามว่าท่านี้ทำไมต้องใส่เผ่ามนุษย์เข้ามาล่ะในเมื่อเราแบบเล่น พี วี อี นะผมก็คือต้องบอกงี้ครับ monster ในเกมนี้จะมีสามรูปแบบมีเผ่ามนุษย์มี อาอินแล้วก็คามาซีเวียนะผมก็ถ้าเราไปโจมตี monster ที่เป็นเผ่ามนุษย์นะครับเท่ากับว่าถ้าสมมติเราใส่นี้เข้าไปใช่ไหม โจมตีสิบหก monster แล้วเนี่ยเรายังมีเผ่ามนุษย์เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะผมหรือถ้าใครไม่ได้โจมตีเผ่ามนุษย์นะครับก็อาจจะใส่ทางด้านของอันอื่นแทนเผ่ามนุษย์ก็ได้นะครับเป็นเพิ่มหลบหลีกก็ได้นะครับอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับพ่วงกับ skill ของมันเข้าไปนะครับอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมนี่ครับ ตามนี้ครับผม skill สุดท้ายนะครับเป็น skill ที่ผมเรียกได้ว่าดีที่สุดของ Sage เลยนะผมสำหรับเรื่องของ พี วี อี นะครับลงคลิกขวาครับผมผมจะ ลดเกราะนะครับสิบห้าแล้วก็ฟื้นฟู mana นะครับยี่สิบทุกครั้งที่เราโจมตีนะผมมาดู skill นี้กันครับ skill นี้ มันจะจี่ศัตรูทั้งหมดสิบตัวนะครับเท่ากับว่าถ้าจี่โดนหมดเนี่ยมันก็จะฟื้นฟู ทางด้านของหลอด mana เยอะมากนะครับแล้วก็ skill ตัวมันเองก็มีฟื้นฟูนะครับทุกครั้งเมื่อโจมตีสำเร็จจะฟื้นฟู เอ็ม พี ห้าสิบนะผมเท่ากับว่าท่านี้ดีมากๆนะครับให้ใส่ไว้นะผม ลักษณะการจี่เนี่ยบอกเลยว่าแม่งจี่โดนทุกตัว เห็นปะ โคตรดีนะครับแม่งคือดีมากสำหรับ พี วี อี อ่ะก็ถ้าศัตรูโดนนะครับก็จะลดเกราะทันทีนะครับสามสิบห้านะครับผมแล้วเราก็ฟื้นฟูทางด้านของ เอ็ม พี ด้วยนะครับ มาเราจะมาดู add-on สำหรับ พี วี พี กันนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้ใช้งานให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะทำไมผมถึงเลือกใช้ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill แรกครับ skill เดินหน้า F ครับท่านี้เนี่ยถ้าเรื่องของ PVP เนี่ยมันจะเป็นช็อคนะครับผมเราใส่โจมตีมนุษย์เข้าไปครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวเพราะว่าท่านี้มันวิบวับไวมากครับผม ผมคิดว่าเอาเป็นท่าที่ไว้ใช้สำหรับเปิดในการตกใจแล้วก็เพิ่ม movement ให้ตัวเองเนี่ยน่าจะเฉียบนะครับและพลังโจมตีมนุษย์ อาจากแอดอาจาก skill เอง เอ พี สิบหก นะครับพูดง่ายว่าเราจะได้ damage ที่แรงมากนะครับกับความเร็วในการเคลื่อนไหวนะครับต่อไปครับ skill ลงคลิกซ้ายครับนี่จะเป็น skill ซี ซี นะผมที่ทำให้ลอยของเศษนะครับ ก็ผมเพิ่มเป็นค่าแม่นยำเข้าไปครับกับลดเกราะเหมือนทางด้านของ พี วี อี เลยครับผมคล้ายๆ คล้ายๆกับทางด้านของ พี วี อี เลยนะผมสำหรับ skill นี้นะครับส่วนทางด้านของ shift คลิกซ้ายนะครับก็คือ skill นี้ครับผมยังคงทางด้านของ def ไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนอันอีกอัน add-on อีกอันนึงเป็นทางด้านของลดความเร็วในการโจมตีแล้วก็ไล่เวทของฝั่งตรงข้ามนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะท่านี้ส่วนมากผมจะเอาไว้เป็นท่าปิดไงพอเป็นท่าปิดใช่ไหมถ้าเขาลุกขึ้นมาแล้วเขามี slow จาก skill ของเราเนี่ยเขาก็จะหนืดนะผมอาจจะ combo เราไม่ตายนะผมก็ถือว่าเอามาช่วยเสริมนะครับ skill ต่อไปครับ skill tier สามครับ skill นี้ shift F นะครับผมผมเอาเป็นบวกพลังโจมตีมนุษย์สิบห้านะครับก็แล้วก็เลือดแตกอีกถ้ากับว่าถ้าผมโจมตีโดนปุ๊บผมจะได้ damage ทันทีสิบห้าทันทีนะผมแล้วก็ถ้าศัตรูโดนเนี่ยจะเลือดแตกทันทีนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบทุกสามวินะเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะผมท่านี้แนะนำให้อัพพ่วงนะครับ skill เบนนะครับผมก็คือเป็นคุกลงทันนะถ้าศัตรูโดนปุ๊บจะติด stun ทันทีนะผมอ่า ต่อไป skill ลง F ครับก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ทำ ซี ซี นะเป็นสลบนะอาจจะไว้เปิดสำหรับ ซี ซี แรกหรือว่า ซี ซี สองนะผมสำหรับลง F นะครับก็ผมจะเอาเป็นลบหลบหลีกนะครับฝั่งตรงข้าม สี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มแม่นยำให้ตัวเองนะครับคล้ายๆกับ skill นี้นะครับแต่ว่าเลือกใช้งานเอาแล้วกันครับมันมีไม่กี่ท่านะครับที่ทำ ซี ซี สำหรับอาชีพเศษนะครับ สำหรับ ซี ซี สอง นะก็ลงคลิกซ้ายนะครับกับลง F นะครับท่านี้ครับต่อไปครับ skill ลงคลิกขวาครับท่าที่จีให้ดูที่มัน โอ พี นะครับผมก็ตัวโล่งนะครับแต่ถามว่าใช้งานดีไหมใช้งานดีนะครับเอาไว้สำหรับทางด้านของเปิดศัตรูที่อยู่ระยะไกลนะครับก็ผมเอาไปลบ def เหมือนเดิมครับผมแต่จะเปลี่ยนทางด้านของฟื้นฟู mana เป็นทางด้านของลบความเร็วในการเคลื่อนไหวฝั่งตรงข้าม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าท่านี้จีไกลนะครับถ้าเป้าแดงตรงกลางจอมันถึงนะครับผมและนี่ก็คือ Add-on พี วี พี ของพี่เคซิก BigCrazy ครับผม